กลับคืนมาเป็นแม่กองและเด้อละคำเรียนสมุทรสง
ยังก่อ เพชรนนตุนตีเฮ้ยเพชรนนตุนไม่แต่คนสวยๆต่อ
คราม สีแก่มาแล้วค่ะ
วาย
สีแก่มาแล้ว
มันซี่แกมหรือซี่อุ๋ยเนี่ย ฮะ
สีอุยอยู่ใส
เป็นหยัง
บอมันนี่มีเรื่องสิมาถาม
ว่าจังไดครับคุณพี่
พอดีคุ้ยตายอยู่บ้านอยากสิหาหมอลำมางั้นน่ะนะ
ไม่มาเนี่ย ตีมาบอกกันตรงพี่อีแม่ตรงกลางเพิ่นบ่เห็นนะเออ สิจ้างหมอลำสติ
แมนสิจ้างหมอลำ
ไปงั้นคุ้ยตาย
คุ้ยตาย
นี่บ่นี่คุ้ยเจ้ามันเป็นหยังคือตาย
ฝ้าผ่ามัน
แม่บานนี่ ฟ้าพาคุ้ยตายก็เลยอยากจ้างหมอลำ
แม่นแล้ว
คุณแม่
ว่าสิถาม
เออว่า
มีหมอลำลำโศกโศกเศร้าเศร้าลำให้พี่น้องชาวหนองแก้วนี่ให้กากากพอสิมีบอ
เฮ้ยมันสิไปยากหยังสำหรับโตเกียวมิวสิกแล้วมีสุยางสุอันสุแนวตัว
แมนตี
แมนครับผมอยากได้แบบโศกๆแมนบอ
แมน
ได้เลยครับเมื่อนี้ขอนำภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับพบปะที่ท่านในทองเรืองปีงกินยาครับ
ยากินปิง
ฮะ
อุ้ย
ยังก็
แม่นหยังโอ้
ยากินเปียงเตี๋ยคนว่าปีงไว้ ว่าเป็นที่นี่บ่เป็นปีง
ฮ่า
นี่ตีหมาลำ
ฮ่า ฮ่า
เอามันเป็นหยังละบันมันคือห้องโฮโฮแท้
เอา
ฮ่า
เอา
คือว่าจังสัน
ฮ่า
เอา เฮ้ยอีนี่มันเป็นหยังลูกเป็นหยังหลา
ฮ่า
เอา
มันศูนย์ไหม
เป็นหยังคือศูนย์ข้างโฮโฮออกมานึกว่ามึงเมื่อย
เมื่อยหลาย
เมื่อยน้ำผู้ใดใจเว่าสู้พ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษเพิ่นฟังเบิ่งก็ดู
มียาผู้หนึ่ง
เออ
ก็ได้ผัวแล้วล่ะ
เออ
ยาปตาบอด
มีบานิยาพิการ
บอดบอดแต่ตา
เออ
ปากปัดบ่บอด
อ้าวบานี่ เขากับบอลตา
จมเศร้าจมแรงเฮ็ดกะว่าบ่เฮ็ดตื่นเศร้ากะว่าตื่นสวย
เออ
ลูกซ่ากะว่าลูกเร็วลูกเร็วกะว่าลูกซ่า
เอา
จมพิษจมแปดลูกนั่นสั้นนี่เว้าได้นี่จะเว้าเศร้าจบจักปากจักเถื่อ
ห่วยคันได้มายาแบบนั้นตัวกี่เท่ายัดปากมาตั้งแต่น้อยๆพอเด้อสิบอกให้
เฮ้ย อีหาหนาหมานี่
แน่อย่าไปด่ายาจะขวางขอเสียงมายาเท้าศรีสะเกษแน่
ตาแม่มันโหลดล่ะ
มีอยู่บ่มีอยู่บ่มายาปากประแดกไปนั่นมีอยู่บ่ มีอยู่ติโอ้ยเจ้าอย่าวัง
ว้าย มันคือข่อยแท้สมมติเจ้านั่นเฮ้ย
อันที่เว้านี่บ่แม่นเว้าถึงเจ้าของได้เว้าถึงมายาแม่นบ่เนี่ยเฮ้ยเจ้าระวังเด้อ
เฮ้ย
กรรมกร
ฮะ
กรรมกร
จะพูดได้กับมาก่อนเดี๋ยวเนี่ย
เอิญข่อยแน่กรรมกร
โอ้ยข่อยพิธีก่อนเดี๋ยว
เอาพิธีกร
โอ้ย
เฮ้ยอย่ามาเอาข่อยสวนไหน
เดี๋ยว อันนี้คุณแม่เจ้าภาพ
ว่า
อันนี้เจ้าพกยังมาเนี่ย
ใคร
โอ้เจ้าญาติเจ้าหิวข่าวตีเซ็ก
โว้ย พี่น้อง
เอ้ย
ล่ามีน้ำมาเขียว
เออ
ซื้อว่าเขียวนั่นล่ะมือนี่
เอา
โศกเศร้าหลาย ยากเฮ็ดคือเฮ็ดจังสี่กับหลาเนาะ ผัวก็ดีอยู่เด้
เออ
ขั้นกูบ่ฮักผัวนี่
เออ
กูสิขามันตายมือละนี่ย่านั่น
โอ้ยจะถูกลูกสะใภ้ยังสมบัติเป็นตายานแท้
กูสิเอา
ล่ำดินี่
กำลังสีล้ำ
กำลังสีล่ำ
ครับผมใจเย็นๆเด้อคุณพี่เจ้าภาพเด้อแต่คุณพี่ตีนผมคือถอยไปไกลแท้
กูสิซ่อมมึงว่ามันล่ำโศกบอ
มือนี่ล่ะ กูสิขาย่าให้มันตาย
เออ
กูสิขาย่าให้มันตาย
เออ
มึงต้องตายเหรอย่า เดี๋ยวเอิญย่าออกมาขาก่อน ย่าอยู่ใส่เนาะย่า
คือหวานเอื้อนหวานแท้
ย่า ย่าอยู่สาย
สิลูกไปตามน้ำหลานถามหายา ไปเสมาคำหมดแล้วฟังเสียงบอกบ่บอนหู กูสะบัดอยากหูมึงเป็นคนแม่ว่าไงอีเขียว
หวาน
อุ้ยปาทิโท อีลูกไผ่บ่ดับบ่ดี ปาทิโทมึงสิตีอีเขียว
ย่า
เดี๋ยว
เป็นอย่างมึงจะมาเอาลูกเอาเต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
ผู้เฒ่าพะแหงอย่าเฝ้าหยุดอย่าเฝ้ายุงโตอย่ามาหยงน้ำครอบครัวคนอื่นนี่มันครอบครัวเฮาเฮาขออนุญาตสั่งสอนลูกสะใภ้เฮาอีเขียวมึงนี่ตีปาทิโทมีลูกมีผัวอยู่ในแถบมึงกันยังไปลอยมีสู่ปาทิโทกูเสียวเลียดหัวมึงออกมื่อนี่แหละอีเขียว
เจ๊เจ๊เอา เอา เดี๋ยวสาวสักก่อน อย่าเฝ้า เขาล่ำเรื่องปีงกินเออยากินปีงยากินปีงกันยังว่าอยู่
เอา
เนี่ยเจ้านั้นรับบทเป็นยาซะเด้
ที่
อีนี่ต้องตีเจ้าเด้ว่าแม่นเจ้าตีมันซะเด้
กูก็ว่าสั้นล่ะกูก็ยังมาเห็นมาตาบอดได้บท
เออออกมาแต่ตีเขาเอาตีเขาเอาจะเป็นโพโวเพเวทน้ำบ่อาบน้องหาหัวมึงเลย
บออยู่นี่สิมันขาข่อยว่าสันเถาะ
โอ้ย
ให้มันขาเจ้าเพราะว่ามันเป็นลูกสะใภ้เจ้ารับบทเป็นผู้ถูกกระทำ
กูก็ว่าอยู่มันตาบอดแม่นอะไรวะ
เออตาบอดที่แม่นแม่นจริงว่าสั่น
หมอลำจังไดมาเป็นจังสี่
เออ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
บ่ปลื้มซะเหลือเกิน
ไปออกไม่เลย
เออ
ไปออก
มึงต้องไปหาแนวมาให้กูกินกวงมาถึงแล้วมึงต้องไปหาแนวมาให้กูกิน
ไปย่างออกมาไหม
บอก
มึงเป็นลูกสะใภ้ เขียว
เร็ว
ยาอยากกินปิ้งปลาคอฮอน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 ไปหาปิ้งปลาคอไปหาปลาคอไงปิ้งมาสู้ยากินได้ไปลาไป
ๆอุ๊ย
ค่ะจ้าย่าเดี๋
ไก่แล้วไก่แล้ว
ยวหลาสิไปหามาให้สู่กินเด้อ
เออถือไปปะเด
เถือกแล้ว
เออ
เออ
โอ้ย
คอยตาบอดเป็นบ่
แม่จะตาบอดหามแนมเด้อหามแนม
ย่าแม่มึงเนี่ยวะ
สิโศกแล้วไปเนี่ย
เดี๋ยวคุณพี่ใจเย็นๆสักก่อนมันกำลังฉีดถึงโบโชกแล้วล่ะคุณพี่จะพาปัจจัยฮ้อนใจฮ้อนใจเย็นๆสักก่อน
เฮ้ย เฮ้ย นี่ล่ะ ย่าก็เป็นจังซี่ล่ะ กูคือสูนเถอะวะ กูเสียจังใดกับอีหายา อีสันดานหมาอีขี่ขา กูเบิ่งแล้วหน้ากูก็คือกันกับบอลโนดเถอะวะ เอาจังซี่ล่ะ บ่ต้องซี่แตกดอกปลา มึงซี่แตกเกิบกูนี่ล่ะ จังใดมันก็ตาบอด มันรับบทตาบอด จังใดมันก็สิแตก
อีหลีจะปาก
ยา
จ้า
เอามาให้กินแหละยา
เอียงละเขียวปิงปลาคอบ่
แมนยา
ปลาคือสิเป็นปลาคอไหมเนาะเขียวหอมหอมกินปิงปลาคอ
อีหลีนั่นล่ะ
ลูกสะใภ้ข่อยหูจะคว้ามหูจะความตะอีแม่บอกไปหาปิงปลาคอมันเก่ามาสู่กินใส่ละเขียว
นี่ มึง
โอ้ยหามึงเอ้ย
อ้าวก็ยังว่าตาบอดมันสิทุบหัวมันแม่นแท้ ห่วย
ปลาคอแม่มันติดบ้านกูเกิดเกือบใจหีตัวนี้ มึงเอามาเห็นอย่างมึงหวังสีให้กูตายแล้วมึงสีหุบเอาบ้านโลดกลัวเส้นสีเขียว
โอ้ยมึงเข้าใจบทอยู่บ่ยายนี่ บทแต่มึงต้องกิน มึงต้องสิแตก มึงไงกูสูนนะวะบทก็รับบทแต่มันถือกบทนี่ เอาไหม
เอาดีๆเร็ว
มันคือเสียวเกือบไม่ค่อยกินมาเนี่ย
ตาบอดเขาเอายังมาให้แกจะกินสักตัวคนตาบอดแม่เจ้าสีเลือกหาสแตกยังได้ เออนั่งดีๆตาบอดจักนิ้ว
แต่ไม่
เอาสองมันขึ้นตอบถูก ตีกันข้อมาไงก่อนมึงอยู่ดีๆยาย
ยา
เออ
จ้า
ลาเอาอันปิ้งปลาคอไงมาให้กินน่ะเด้อ
ยาบ่ท่านได้ยาดอกลา
เอา
กูอยาก เอาไม่กูกินซะ
เจ้าภาพมึงนั่งอยู่ซื่อ
เอาเรื่องเพิ่นโอ้เกี่ยวน้ำกู
ๆบ่เกี่ยว
เจ้าภาพพอนั้น
เออ
กูถีบไปนี่ใช่เนาะอีหาน
อย่าถีบเด้อเจ้าสีลมเด้
เอาบ่
เดี๋ยวสรุปมือนี่ล่ำจากเลียงนี่
จากหลายเรื่องอยู่
คือมีหอดขุนสาขุนแผน
วะ อันนี้เจ้าภาพตัวนี้ว่ามันขุนช้างเนี่ย
อยากได้งานบอ
ค่ะ
อยู่ซื่อ
คุณพ่อเจ้าภาพ
คุณแม่
ๆคุณแม่มึงคุยโอ้เบิ่งนมกูเนี่ย
เจ้าภาพโคตรแมงมันคือจะจอม่านบูด
นี่แบบว่าไอ้คนนะ
อย่าพูดเขาพูดไปเบิ่งลูกสะใภ้เจ้าพุ่น
ว่าจังไดเขียว
อันลาปิ้งปลาคอมาให้ละเด้
ยาบ่ท่านได้ยาดอกลา
เอาไม่มาจังสัน มึงสิกินบ่ยา
บ่
มึงสีแดกหรือบ่แดกอีหายา
โอ้โห
อุ้ย
มึงเป็นอะไร
เล่นถึงบทถึงบาท
มักบ่ครับแม่เจ้าภาพมักบ่แบบนี้
มึงเป็นอะไร
ก่อนรอเบิ่งก่อน
เนาะ จิตตัวคอยกะว่ามันเล่นสมบทบาทอยู่ดิ
มึงไงกูศูนย์นะ
เออ
กูอดบ่ไหวแล้ว
เออ
อีหายาหมาอีหายาซัว
เออ
อีหายาบ่ดี
ว่าบท
ใส่แต่กูเฮ็ดหลายปานใดก็ว่ากูบ่เฮ็ด
เออ
มึงสิตายในบาทนี่ล่ะ เฮ้ย มึงสิตายหรือบ่ตาย
ใกล้แล้วแม่เจ้าภาพใกล้จะโศกแล้วครับใกล้จะโศกแล้วเจ้าขาเบิ้งเด้อเนี่ย
โอ้ ลูกยาเอ้ย
มึงบ่ได้มาเศร้าอยู่นี่
อุ้ย
ลูกแม่เอ้ย
เศร้าได้นี่
เดี๋ยวสมบทบาทที่เหลือไปว่า
ว่าบอกปอมึงไงมึงไงกูโศกเศร้าโศกาดูในพี่น้องศรีสะเกษให้น้ำกูก่อนแน่
บ่โศกซะก่อนเนาะ
มึงก็จะเฝ้ายันกูหลายยันแต่ว่าได้ยันแท้
หมอลำจังไหนคือผมมีความ
ให้กูโศกโศกาดุลให้อื้อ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 พูดละมึงอย่าคอยยันกู
ว่าโอ้ยจักแล้วเนาะเฝ้าน้ำบดเนาะ
ยันกูเอายันกูเอากูจิ จักบาทซะบ่นี่เหรอ
เออล่ำล่ำล่ำเจ้าภาพเพิ่นจีบ่จ้าง
ถึงใดละหมอลำนี่
กำลังจะโศกครับกำลังจะขากันแล้ว
ผมกับไซแมนอยู่เอามาเขียนป้ายจักบาทด้วย
ครับครับ
คุณพี่โคตรสกปรก
โคโศก
โศกวันมึงโศก
ให้กูโศกอื้ออื้ออื้อพี่น้องศรีสะเกษให้น้ำตาแตกเงาเงาก้อนมึงจะไข่ยันกู
ลามึงมาพี่มึงมาพี่เดี๋ยวถึงบทโศกมึงจังไป เออ ฟังซะก่อน
มึงโศกกัน
เออ
อันนี้ยันกูเอายันให้กูอื้อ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 ก่อนมึงจะไข่ยันกูมึงเข้าใจบ่
จ้าจ้า
เออ เอาอาจารย์แค้นมา
เอาจวดอาจารย์หมอแค่
อาจารย์เดเดเอลดิง ละลูกแม่
เจ้าภาพ มักอยู่บ่มักบ่
ศรีสะเกษคนหลายหลายเด้อ
อะไรก็
มักอยู่บ่
มักอยู่
มักบ่
แต่ว่า
เป็นจังได
หมอลำอย่ามาคือกระเทยแท้
จ้างเลยเด้อ
เอา
จ้างเลยเด้อยา
บ่ค่อยมักกระเทยแหม
อันยิ่งแท้เด้อ
จังไดก็จ้างจ้าง
บอกอาจารย์ตุนศรีบอกนะ
จ้างไปหาเลยเด้อ
จักแล้ว
แต่ว่าพ้องยังอาจารย์ตุนศรี
จ้างจ้าง
แต่ยังว่า
โอ้ย
เอา
มึงสิยันกูย่ามใดโดนนี่แหม
เอา
กูให้อึกอึกเดี๋ยวมึงก็คือบ่พากันยันโอ้ยสุกก็คือบ่หามกูแน่
กับบ่บอกจักเทียเนาะว่าฮอดแล้วฮอด
เออ
ฮอด
แล้วเนาะ
สูมายืนสูกันยังอยู่นี่กูถามสูแน่
เอา
ฮอดอื้อละบ่
ฮอดอือแล้ว
ฉันเอาไหมฉันเอาไหม
เอาใหม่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 โอ้ยบ่ได้ตั้งใจฟัง
นั่งคุณพี่นั่ง
มันก็ใจขาดตายว่าตัวขับสีล่ำแบวเนี่ย
เออ เร็วๆเงินกูมันโดดดองๆคือกบหน่อยแล้ว
ขัน ฮอดท่อนใดเกาะฮอดท่อนใดเกาะ
ฮอดอื้อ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 
ฮอดอื้ออื้ออื้อ
เออ
หอดอื้อแล้วหอดอื้อแล้ว
ให้กูโศกเศร้าโศกาให้มันเงาเงาจาก2-3 นาทีก่อนมึงจะคอยด่ากูรถ
ลำดีๆสิได้จ้าง
เออ
ตั้งใจฟังละบัดนี้มา
สิตั้งใจฟังบักคักๆเลย
อีนี่นะ
เออ
ละลูกแม่เออ
เจ้าภาพ จ้างเลยเด้อ เจ้าภาพใจดีได้หลาย
จ้าง
คุยกูว่าคุยกูมีน้ำพร้อมเห็นว่ามีน้ำ
จ้างคอยเด้อ เออ จ้าง
มาแฉค่อยบ่อยากได้คนกันเองเด้
จ้างจ้างเลยเด้อ
บอเป็นคุยสำรอง
เฮ้ยคอยละมักเจ้าไหลผมเจ้าไหนแม่แต่ว่าไปเป็นจังได
มักที่นอโอ้โหยว่ามักส่งผมกูแล้วนะ
เออโอ้
สวยอยู่ได้คอยว่า
ให้ไรให้ไร
ให้ไหลเตะ
เอา
เมนให้ไร
โอ้ยเขาไม่มาถือแตนตอด
มันล่ำหอดใส่แล้วมันคือว่าเออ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 
จิมาเตียนต่อจังไหนมาเออ
เสียงคือเงียบแล้วล่ะ
หมอลำอยู่ใส่เหรอเอา
เอา
เอา
ตายห่าเหรอหมอลำ
เอา
แม่มันนี่
เร็วๆ
แม่
เดี๋ยว
กูอยากจ้างแล้ว
ไว้
เอา หายใจบ่นี่
เจ้าภาพ อียามันตายแล้ว
เอา อียาตายละบาด
นี่หมอลำโศกจนตายบ้านี่
อุ้ย
นี
เฮ็ดจัง่ไหนละบาดนี้
มึง ที่ตั้งแต่ที่นี่เดี๋ยว
เอา
เขาแบ่งหน้าแบ่งให้เลยนะ
กูว่าท่านได้จ้างอยู่ตายห่าขนาดบาดนี้
เรียนถึงบทสมบัติตั้งสละให้จนตายบ้านี่
สบาย
นอ
สบายใจละบาดนี้ท้องอยู่ในตู้เย็นมาดิโอ้ท้อง
คำพ้องคำพ้อง
พ
คำพ้องไอ้หลามาเบิ่งเอาแม่มึงแม่นี่
มาเบิ่ง มาเบิ่งเอาแม่มึงเด้อบาดนี้เด้อขมองเอ้ย้
โอ ย
ยังละบาดเนี่ย
มื้อนี้ได้ฝากคอใหญ่
เอา
ขอเสียวมาฝากแม่คอย แม่ข่อยดีดีเด้ โอ้ยเมียข่อยก็ดีดีอีเขียวแหม่
อีดีนั่นล่ะ
อีเขียวแหม่พี่น้องดีดีกับเมียเอ้ยกับแม่ข่อย
เอาสรุปดีกับไผ
โอ้ย
สรุปมันหลง
เอาปลาข้อใหญ่มาฝากแม่ข่อยก่อนอีเขียว
กูบ่เกี่ยวเด้อว่า
ขาจ๋าแม่พอ
เนี่ยนะบัตร
แม่กูเด้
จะปากเด้อ
นี่ดิ
แม่
นี่ดิ
เอา
เออ
แม่
อุ้ย
แม่แม่
อุ้ย
แม่
อุ้ย
เจ้าเป็นยังไงนี่
ใส่ขา
แม่
เออ
อุ้ย
เอา
คือใส่ขาหลังสะกิด
แม่
แม่มึงตายล่ะ
เอา อีเขียว มึงคือขาแม่กู
เอาคือว่าจังสั้น
มึงขาแม่กูแม่นบอ
บ่นะกูบ่ได้เฮ็ดอย่างนี้น่ะผัว
โอ้ยกูบ่เอาแล้วหนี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 
เอา
โอ้ยซามาเขียวคือหนามึงเนาะ
เอามาเอาแม่ไปเผาแม่สัว
ไปข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อยบ่เกี่ยวข่อยบ่เกี่ยว
โอ้ย
สูก็บ่ยันกูจะเคลียร์ได้ก่อนกูก็ กันโดนแล้ว
เอาว่าท่านตายจี
ยังบ่ตายตีนี่ตายแล้วไป
เออกูจะว่าตายได้
ตายบ่
กูเลย
บอกท่านได้เอากูบอกว่าให้โอ้ยมึงก็เซ็นแม่นั้นปลุกกูแถอีวันมึงสิจ้างหรือบ่จ้างอ้วน
จ้างอีหยังกูเห็นมึงนอนโกนโศกโศกอยู่มึงสิมาให้กูจ้างหยัง
สรุปว่าจ้างว่าสันเถอะ
บ่จ้างดอกล่ำกับบอดี
กูโศกเสาพันนี่มึงก็ยังบ่จ้างสันบ่
เช่า
โอ้ยเดี๋ยว มึงเป็นมะเร็งปากมดลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเถียงกันมาเอาเงินซะก่อน
มาเนี่ยเพิ่นเอาไว้
ผู้ใดตาบอดก็บ่เห็นดอกเด้อเงินนะเด้อเอาให้ข่อยสองพวงโลด
พอรับมาเงิน
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจจากแม่ขวัญระยองแม่คำน้องยูริด้วยนะครับ
ขอบคุณผาน้ำเป็นคนเอามาให้ผาน้ำสุดรอ
ชีวิตป่าจังไหนมึงเบิ่งผมกับนมเราเนี่ย
เฮ้ย
อีเฝ้าไปเอาเงินมาไปแต่ไปซื้ออ้อยมาไปแต่เคียวเอี่ยมอีปอบมึง
โอ้ยอีกระเทยตาลีบันอยู่ซื่อๆเนี่ย
เข้าเรื่องสรุปแล้ว
อันไหน
มึงที่จ้างหมอลำเลยฮะ
ป๋า
มึงที่จ้างหมอลำ
มึงสิจ้างบ่อีกระเทยวัฒนธรรม
เออ
แน่
มึงเศร้าเด้ออีกระเทยตาลีบัน
เอา
เฮ้ย
คือมาด่ากันเจ้าแท้
อีกระเทยหยอดเหรียญนี่ไหม
ซุ่มเกหยอดเหรียญ
ด่ามันอีกอีกระเทยเป็นเบาหวานว่าจังสิ
ว้ายกูหลับมาได้มาว่ากูเป็นเบาหวานได้ยังไง
ซุ่มกระเทยหยอดเหรียญ
อีกระเทยความดันว่าจังสิแต่มันมาจ้างเขากะดีโลด
หนีโลด
ตายอยู่นั่นล่ะ
อีอยู่ใส่
เศร้าโลดซุ่มหมา
โอ้ย